ช่วงที่หนึ่งแขก วี ไอ พี กับน้ำดื่มสยาม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับจากการที่รายการได้ลงพื้นที่นะครับไปทำกิจกรรมรณรงค์ให้เด็กเยาวชนและประชาชนเนี่ยห่างไกลจากบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้านะครับ วันนี้ครับผมมาพบหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นชุมชนที่อยู่ในเขตลาดพร้าวครับหมู่บ้านสมิทธิโชติครับ เขามีกลยุทธ์ที่ดีมากและไฮเทคนะครับในเรื่องของการที่จะป้องกันเด็กเยาวชนแล้วก็ชาวชุมชนในหมู่บ้านเนี่ยให้ห่างไกลจากในเรื่องของยาเสพติดและสิ่งที่ผิดกฎหมายครับแน่นอนครับทางด้านซ้ายมือผมที่มาร่วมรายการในวันนี้ท่านเป็นประธานชุมชน หมู่บ้านสมิทธิโชติในเขตลาดพร้าวครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่ครับ เปิดหัวโปรยหัวมาได้เยอะแล้วเราเคยเจอกันในการที่ลงทำกิจกรรมด้วยกันเนี่ยนะครับเออพี่เป็นอสสด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นอสสด้วยค่ะ
เอากี่ปีแล้วพี่
ตั้งแต่ปี สี่สอง
สี่
ยี่สิบหก ปี
ยี่สิบหกปี
ค่ะ
โหนี่ถือว่ายาวนานนะ
ค่ะ
แล้ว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 
นานนาน
เป็นยังไงมายังไงถึงถึงถึงมาเป็นอสส
คือก็ช่วงนั้นก็เป็นแม่บ้านเนาะ ส่งลูกไปโรงเรียน หลังจากนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
เพื่อนก็มาชวนไปเป็นอสส
อืม
ช่วงที่ยังไม่มีอะไรให้เลยนะ
ครับ
จิตอาสาจริงๆนะคะ ก็มันก็ได้ประโยชน์กับเราในเรื่องของดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยที่ความรู้ที่ทางศูนย์ให้อะนะคะ
ครับ
ในเรื่องเรื่องสุขภาพหลายๆเรื่องอะ ทั้งเรื่องยาเรื่องอาหารเรื่องการออกกำลังกาย
อืม ครับ
คือเราได้ประโยชน์จากตรงนั้น
ครับ
แล้วเราก็ได้ดูสมาชิกในชุมชน
ครับ
อานิสงส์จากเราก็คือ ลูกเราเข้มแข็ง
อ๋อ
นะคะ คือลูกไม่ติดยาไม่เที่ยวไม่ไม่มีปัญหาเรื่องลูกเราสบายใจ อันนั้นคือกุศลของเรานะ เราคิดว่ามันเป็นกุศลของเราที่เราจิตอาสาให้คนอื่น แล้วลูกเราครอบครัวเราดี นั่นก็คือความสุขของเราแล้ว ก็เลยทำมาเรื่อยๆ
อืม
นะคะ ก็ก็จะเป็นแบบนั้น
จริงไหมพี่ผมเคยคุยกับอสสหลายๆท่านนะครับหลายๆเอ่อเกือบจะเกือบจะทุกเขตที่ผมไปเนี่ยนะครับ เขาบอกอสสเนี่ย มันเป็นแล้วมันหายากจริงไหมพี่
หมายถึงเป็น
มันคือมันจะเลิกไม่ได้อะ
อ๋อ ไม่จำเป็นหรอกค่ะ
ถูกไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำแล้วเขามีความสุขจริงไหม
พี่ก็เคยท้ออยู่เหมือนกันนะ
อ่าอ่า
ไม่ใช่ว่ามันหายากก็เคยท้ออยากจะออกแล้วเหมือนกัน ตอนนี้มันมีเพื่อนรุ่นใหม่ที่เขาเข้ามา
อ่า
เราเขาก็บอกอย่าเพิ่งอยู่เลย อย่าเพิ่งไปเลย
อ่า
ถ้าไปแล้วเขาจะมีใครเป็นเพื่อน
อ่า
อ่า คือเราก็เป็นอสสรุ่นเก่าเนาะ
ครับ
<chuckles>
<laughs> นี่ นี่ท่านผู้ชม อสสรุ่นเก่าเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยนะว่า ทุกเขตมีเก๋าๆอย่างเงี้ย ทั้งนั้นเลยนะ
อา
พอจะออกจะเลิกที่บ้านบอกให้ ให้ ให้เลิก เลิกไม่ได้ มันติดแล้วอะ
ค่ะ
แต่อสสนี่แหละครับ คือพื้นฐานเบสแรกเลยในเรื่องของสาธารณสุขของไทย
ใช่
เพราะอสสหนึ่งคนดูเท่าไหร่
ดูประมาณ สสามสิบ
สามสิบหลังใช่ไหมครับ
ใช่ ๆ
หนักนะ
เมื่อก่อนพี่ดูคนเดียว สองร้อย หลังคาเรือน
สามสิบก็เยอะแล้วนะครับ พี่เจอเข้าไปสองร้อยแสดงว่าตอนนั้นน้อยใช่ไหม
ใช่ตอนที่มาใหม่ ๆ ไม่มีค่ะ
อ๋อ
ก็ดูไป สองร้อย หลังคาเรือน
ครับ
บ้านไหนที่มีปัญหาเราก็เดินข้าม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
คือในชุมชน สองร้อย หลังคาเรือนมีพี่คนเดียว
ครับ
พี่เพิ่งจะเอาน้อง ๆ เข้ามาตอนที่ก่อนโควิด
อ๋อ
โชคดีนะที่เอามาก่อนโควิด เอามา หก คน
ครับ
นะคะ ก็พอช่วงโคลิ โควิดก็เลยได้ดูแลพื้นที่ทั้งหมด
อ่า
สแกนทั้งหมู่บ้านเลย แล้วเราก็ คือก็บอก ที่บอกว่าคือเราอะใช้ ไลน์ ชุมชน
อ่า
ไลน์ ชุมชนเราเนี่ยเป็น ไลน์ ที่เข้มแข็งมากเลยช่วงโควิดเนี่ยเราจะดู ดูคนในบ้านเรา ในหมู่บ้านเราโดยใช้ ไลน์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นโควิดเนี่ยชาวบ้านจะไม่รู้ เพราะเพราะมันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล
ครับ ใช่ใช่
ถูกไหมคะ ถ้าเขาจะบอกเขาบอกเอง แต่เราเป็นอสสเป็นกรรมการหมู่บ้าน เราไม่เอาเขาไปประกาศสื่อ
อืม
ว่าบ้านนี้เป็น สมัยก่อนที่โควิดเนี่ยมันเหมือนกับรังเกียจนะ ใครๆก็รังเกียจ แล้วคนนู้นเป็นคนนี้เป็นมันไม่ถูกอะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเออเขาสิทธิส่วนบุคคลเราต้องป้องกันให้เขา
ครับ
นั้นเราก็เลยบอกว่าถ้าก็เข้าไลน์กลุ่มหมู่บ้านนะคะ บอกว่าถ้าใครเป็นโควิดนะ ก็ให้แจ้งมาส่วนตัว เสร็จเรียบร้อยพอเขาแจ้งมาส่วนตัวเราก็ติดต่อเขาส่วนตัวในเรื่องของติดต่อทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีน้องๆอสสสมมุติถ้าเกิดว่าเขาอยู่บ้านใกล้ตรงไหน
อือฮึ ครับ
ให้เขาช่วยดูคนนี้ในเรื่องของส่งอาหารส่งยาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราได้ประโยชน์จากตรงนี้จริงๆจากไลน์กลุ่ม
จากไลน์กลุ่มเนี่ยเริ่มเริ่มจากตอนช่วงโควิดก่อน
คือเริ่มนานแล้วค่ะเริ่มนานแล้ว
ถูกไหมหรือเริ่มนานแล้วแล้ว
แต่ว่าตอนโควิดน่ะเราเห็นผลจริงๆ
ครับ
ที่เราเห็นเยอะอะ หลายๆเรื่อง
ครับ
แจกอาหารเราก็เข้าไลน์กลุ่มแจกของเราก็เข้าไลน์กลุ่ม
ครับ
ชาวบ้านก็จะออกมาค่อยมาเอาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราไม่ต้องนั่น
จน จนถึงปัจจุบันเนี่ย
จนถึงปัจจุบันก็ใช้อยู่ใช้ตลอด
ก็ ก็เห็นว่า มาใช้ในเรื่องของน้องๆเยาวชนด้วยใช่ไหม
ใช่
ที่ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า ถ้าบ้านไหนมีนี่ติ๊งกันหมดเลย
ใช่ ๆ ก็จะแจ้งกันหมด คือจากการที่เด็กๆเราน้อยใช่ไหมคะ แต่ผู้สูงอายุเราเยอะเพราะเราทำงานอสสมาตั้งนานแล้ว
ครับ
เราก็สแกนทั้งหมู่บ้าน เราก็จะรู้ว่าบ้านนี้มีเด็กมีผู้ใหญ่มีอายุเท่าไหร่ตลอดทั้งหมู่บ้าน
อืม ครับ
ใครทำอาชีพอะไรรู้หมด
ครับ
คือเรียกว่าทุกบ้านเดินเข้าได้หมดน่ะว่าคนไหนเป็นอะไรทำอะไร แล้วเราก็มีอสสเวลาเราไปเดินเราไม่ไปเดินคนเดียว
ครับ ครับ
เราจัดแพ็คเป็นทีม
อื
นะคะ แล้วเราก็บางทีเราก็เอาชาวบ้านออกมาช่วยด้วย
ม
เพราะนั้นทุกคนก็จะแฮปปี้กันอยู่ในหมู่บ้าน แล้วหมู่บ้านเราเนี่ยมันจะ สะดวกกับการเดินการเดินสำรวจ เพราะว่ามันเป็นตัวตัวยู
ตัวยู
ตัวยูนะคะ แล้วเราก็มีกิจกรรมหมู่บ้านตรงกลาง เพราะนั้นเวลานั้นก็จัดกิจกรรมหมู่บ้านตรงกลาง ไม่ว่าจะวันเด็กอะไรเมื่อก่อนนี้จัดวันเด็กบ่อยค่ะ แล้วก็สัญญากับเด็ก
ครับ
ๆ ว่าจะจัดตลอดผลปรากฏว่าเด็กเหลือยี่สิบคน
<laughs>
ก็จัดไม่ได้ช่วงหลังๆเด็กเหลือน้อยจริงๆค่ะ
ครับ
คือจากสถิติที่เราทำไว้ แต่ผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
กลับกันกับเด็กเมื่อก่อนเด็กร้อยกว่าคน ผู้สูงอายุยี่สิบกว่าคนเดี๋ยวนี้กลายเป็นผู้ผู้สูงอายุร้อยกว่าคนเด็กยี่สิบกว่าคน
ครับ ครับ อืม
นะคะ เราก็เลยอาศัยว่าให้ผู้สูงอายุ นี่ผู้สูงอายุมันจะมีบางคนที่เขาไม่ใช้โทรศัพท์ ไม่ใช้ไฮเทค ก็ใช้อาศัยบอกต่อ
อืม
นะคะ กิจกรรมเอ้ยของเราในหมู่บ้านเวลาเราประชาสัมพันธ์เราจะมีใช้ไลน์กับการบอกต่อ เพราะมันมีผู้สูงอายุบางคนที่เขาไม่ใช้ไลน์ไม่เล่นไลน์แต่เขาออกมานั่งคุยกัน
ครับ ครับ อืม
นะคะเราก็ใช้บอกต่อแนะนำกันต่อ
ครับ
แล้วผู้สูงอายุที่ออกมานั่งคุยกันเนี่ยเขาจะเป็นหูเป็นตาให้เรานะคะ ไม่ว่ามีอะไรแปลกหน้าไม่ว่าจะอีรูปแบบไหน
อืม
เขาจะคอยดูให้ แล้วเขาก็จะมีคนที่ที่เล่นโทรศัพท์ได้เล่นไลน์ได้ก็นั่งอยู่รวมด้วย พอมีอะไรแปลกๆเขาก็จะส่งเลย ระวังด้วยนะ คนนี้มาในหมู่บ้านแปลกๆนะ คอยดูมาทำอะไร ทุกคนก็ช่วยกันดูนะคะ แม้กระทั่งเด็กๆที่มาเล่นแล้วก็มาจากที่อื่นนะ
อืม
มาเล่นมาสูบบุหรี่หรือมาอะไรในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะไปช่วยกันไล่นะคะ ไม่ให้มายุ่งอยู่ในหมู่บ้านเลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเป็นอันตรายกับเด็กในชุมชน
อ่า
นะคะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชม หมู่บ้านของพี่เขาใช้ไลน์กลุ่มให้เป็นประโยชน์ คนไหนที่ไม่มีไลน์ใช้บอกต่อ แล้วที่สำคัญครับ เขาสแกนทั้งหมู่บ้าน คนแปลกหน้ามาหรืออะไรต่างๆ สมมุติจะมาขายบุหรี่ไฟฟ้าหรืออะไร รับประกันไม่รอดพี่เขา เขาสแกนเต็มที่นะ เพราะฉะนั้นพูดได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ หมู่บ้านนี้ในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยไม่มี เพราะถ้ามีปุ๊บ ติงทั้งหมู่บ้านใช่ไหมพี่
ใช่
ติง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 ทั้งหมู่บ้านเลย เพราะว่าเขาจะแจ้งกันนะครับ ทีนี้ในหมู่บ้านเนี่ยเรารู้แล้วว่าพี่เนี่ยแพ็คแน่นแล้ว ไม่ให้ไอ้สิ่งต่างๆ พวกนี้เข้ามา แล้วสำหรับด้านภายนอกพี่ทำยังไง
คือข้างหน้าหมู่บ้านเรามีผับนะคะ
ครับ
มีผับมีบ่อตกกุ้ง
อืม
นะคะเราก็ตรงนี้มันก็รู้อยู่ก็คือแหล่งอบายมุขนะคะ
ครับ
ก็คนในหมู่บ้านเราจะไม่เข้าไปสัมผัสเลยนะคะ
ครับ
เพียงแต่แค่เดินผ่านแล้วก็เดินมองเฉยๆ
ครับ
เพราะนั้นถ้าเราไม่ไปสัมผัสแล้วเนี่ย คนที่ข้างนอกเขาไม่มีเพื่อนที่จะเดินเข้ามาข้างในหรือมาทำอะไรข้างในเขาก็จะไม่เข้ามา
ครับ
เพราะคนในหมู่บ้านเราค่อนข้างจะศักยภาพนะเพราะเราก็เหมือนกับเราเราคุยกันรู้จักกันเห็นกันใครทำอะไรไม่ดีก็รู้กันหมดนะคะรู้กันหมด
ครับ
ทุกคนจะรู้ว่าเฮ้ยบ้านนี้ไปทำอะไรมา บ้านนี้ไปทำอะไรมา เรื่องดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนในชุมชน ไม่ค่อยไม่ค่อยไปทำกิจกรรมที่อื่น ไม่ยอมไปด้วย
อืม
ให้มาตรงไหนก็ไม่ไปพี่ป้อมไปคนเดียวพี่ป้อมไปคนเดียว ก็กลายเป็นว่าพี่ก็เป็นคนประชาสัมพันธ์คนชุมชนไปเสร็จเรียบร้อย
อ่า
นะคะเพราะว่า คนในชุมชนไม่ออกไปไหน บางทีไปทำกิจกรรมคนเยอะนะในชุมชนป้อมไม่ต้องไปเรียกคนชุมชนอื่นมาเลย ชุมเราแพ็คแน่นเลยอะค่ะมา เพราะ
นี่ผมว่านี่แหละครับพี่ป้อม ความที่ในหมู่บ้านเนี่ยมีความสมัครสมานสามัคคีรู้จักกันหมดเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแปลกปลอมที่มันจะไม่ดี มันไม่มีโอกาสเข้ามา
ก็ก็ไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะจะบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้ไม่แน่ใจ
ใช่ไหม อ่า อ่าอ่า
นะเพราะเด็กบางทีเขาออกไปข้างนอกนะคะ
ครับ
แล้วผู้ปกครองแต่ก็มีอ่ะสมัยก่อนมีนะตอนที่เรายังไม่ได้ใช้ไลน์กลุ่มหรืออะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
ก็มีที่เด็กที่มีปัญหาก็รุ่นเดียวกับน้องคนเมื่อกี้
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าเขาเป็นถึงขนาดค้าเลยนะคะ
ช้าเลย
ค้าเลยเสร็จแล้วก็ติดคุกออกมาออกมา ก็ต้องกลับเข้าไปใหม่
อืม
เพราะว่าจะเอาตัวเองไม่รอดต้องบอกกันนะถ้าไปอยู่ในวงการนี้แค่เสพหรือว่าอะไรแค่นี้ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวคุณก็เลิกได้แต่สมมุติถ้าเกิดคุณเข้าไปติดในถึงขนาดที่คุณค้าเลยเนี่ย
อ๋อ อืม
คุณจะออกไม่ได้นะถ้าออกได้ก็คือตายอย่างเดียว
อืม
นะคะไอ้น้องคนนี้ออกจากคุกไม่ได้ไม่กล้าออกกลัวตายเพราะนั้นพ่อแม่ก็เลยต้องทำใจว่าให้น้องเขาอยู่ในคุกไป
อ่า ครับ
นะคะ ก็กลายเป็นว่าน้องก็ต้องไปเติบโตกันอยู่ในคุกอะอายุเยอะแล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยหมู่บ้านของพี่เนี่ย ผมใช้คำว่าเต็มร้อยแล้วในเรื่องของการป้องกันไม่ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาตอนนี้อยากจะให้ฝากกับเด็กและเยาวชนทั่วๆไปนะครับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งตอนนี้มันเป็นสิ่งผิดกฎหมายแล้วประกาศเป็น
ฮะ
ในเรื่องของยาเสพติดประเภทสองแล้วนะครับอยากจะให้ฝากกับเด็กและเยาวชนในเรื่องนี้ครับ
อ่าฮะ อือฮึ ขอฝากกับเด็กๆรุ่น หลานๆนะคะต้องเป็นหลานแล้วล่ะเพราะว่าอายุก็คือ ช่วงที่วัยรุ่นจริงๆเนี่ยก็คือประมาณสักสิบกว่าชั้นมัธยมต้นๆนะคะ แล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ก็คือ มหาวิทยาลัยปีหนึ่งปีสองเพราะฉะนั้นช่วงนี้ พ่อแม่ผู้ปกครองควรดูเด็กๆให้ดีนะคะจากประสบการณ์เนี่ยอยู่แค่นั้นนะคะจากในหมู่บ้าน แล้วก็ เอ่ออย่าไปลองยาเสพติดเนี่ยลองไม่ได้ไม่ว่ายี่ห้ออะไรทั้งสิ้นแม้กระทั่งบุหรี่อะไรทั้งหลายแหละอย่าไปลองคุณเห็นเขาดูงามหรืออะไรไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีงามแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเท่ที่จะอะไรมาอวดได้เพราะนั้นเนี่ยแล้วก็อนาคตเนี่ย มันจะแก้ไม่ได้ ถ้าเกิดคุณทำไปแล้วเนี่ยพอตอนอนาคตอายุเยอะๆแล้วคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นไม่ไม่น่าทำเลย นี่ก็ต้อง ต้องระวังไว้ว่า เออ ตอนที่คุณมีโอกาสที่จะไม่ทำก็ต้องไม่ทำไม่ไม่ควรไปสัมผัสกับมัน ไม่ว่ายาเสพติดประเภทไหนทั้งที่กระท่อมกัญชงกัญชาทุกอย่าง นะคะ มันแก้ไม่ได้อะพออนาคต เยอะๆเป็นสุขภาพไม่ดีแล้วคุณจะมาบอกเฮ้ยไม่น่าทำเลย มันไม่ใช่ไงมันต้องตั้งแต่เริ่มต้นว่าไม่ควรไปแตะแล้วผู้ปกครองก็ดูแลบุตรหลานดีๆนะคะคือถ้าเกิดตอนที่เขาไปสัมผัสใหม่ๆหรือเพื่อนชวนไปอะไรอย่างเงี้ยต้องป้องกันแต่ว่าต้องรู้จักวิธีคุย นะคะวิธีคุยว่าเอ้ยเออไม่ใช่ไปบอกเฮ้ยมึงอย่าทำนะอย่ามาทำนะไม่ใช่ลูก เด็กๆเขาอยากลอง เพราะนั้นเวลานั้นเราต้องมีวิธีคุยว่าเออไอเนี่ยอย่าไป ไปแตะต้องมันนะอนาคตมันจะมีปัญหาอะไรเงี้ยต้องรู้วิธีคุยอะหลายๆเรื่องไม่ว่าเรื่องลูกจะไปมั่วสุมตรงไหน มันเป็นวิธีบางทีละเพื่อนลูกไปหาเพื่อนน่ะเราไม่รู้ว่าเพื่อนเขาเป็นยังไงเราก็อาศัยว่าเอ้ยไปตรงไหนบอกแม่หน่อยนะ ว่าไปอยู่ที่ไหนไปทำอะไร นะคะเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเอง อยากให้จริงๆแล้วอยากให้สังคมกลับไปแบบยุคนั้นมากกว่าแต่ว่าอันตรายมันอยู่รอบด้าน หลายๆเรื่องทั้งเด็กผู้หญิงทั้งเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงถ้าไปสัมผัสกับยาเสพติดปั๊บเนี่ยคุณไม่ได้เสียแค่สุขภาพนะ คุณเสียในหลายๆอย่างสิ่งที่หวงแหนของคุณน่ะ ใช่ไหม มันเสียไปเลยนะ เพราะนั้นของสำคัญเนี่ยเก็บไว้ให้สำหรับคนที่รักเราจริงๆนะคะ
อืม ครับ
เพราะนั้นถ้าเราไม่รักตัวเราเองใครจะมารักเราต้องจำไว้เลยตัวเราเองเป็นที่รักของตัวเราเองเราต้องรักตัวเราเองเราถึงจะปลอดภัยกับ นะปลอดภัยแล้วก็ดูแลตัวเราเองนะคะแล้วก็เผื่อแผ่ให้เพื่อนบ้างแค่นั้นแล้วก็บอกเขาอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
รักตัวเองสำคัญที่สุดนะครับเพราะถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วใครจะมารักเราวันนี้ต้องขอบคุณพี่ป้อมเป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ